ตนเองฝึกได้ยาก พระพุทธภาษิต อัตตานันเจตถากยิรา ยะท่านยะมนุสาสติสุดันโตวตะดเมธะอัตตาหิกิระดุดดโม แปลความว่า บุคคลสอนผู้อื่นอย่างไรควรทำตนอย่างนั้น ฝึกตนดีแล้วจึงค่อยฝึกผู้อื่นเพราะตนเองฝึกได้ยาก อธิบายความ พระพุทธภาษิตนี้มีลักษณะคล้ายกับเรื่องที่สองแห่งวรรคนี้ต่างแต่เพียงว่าในเรื่องที่สองให้ตั้งตนอยู่ในคุณธรรมอันสมควรก่อน แล้วค่อยสอนผู้อื่นภายหลังส่วนในที่นี้ให้ทำอย่างที่สอนผู้อื่นให้ฝึกตนให้ได้ดีเสียก่อนแล้วค่อยฝึกผู้อื่นตนเองนั่นแหละฝึกได้ยาก พระพุทธเจ้าทรงเป็นตัวอย่างอันดีมากสำหรับเรื่องนี้ตรัสอย่างใดทรงทำอย่างนั้นยถาวาดีตถาการี ทรงทำอย่างใดตรัสอย่างนั้น ยถาการีตถาวาดี ทรงฝึกพระองค์อย่างดีแล้วจึงทรงฝึกผู้อื่น ดานโตโซภควาตมทายะธัมมังเดเสติ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงประกอบพร้อมไปด้วยธรรมแห่งผู้กล้า เวสาราชกรณธรรมเพราะไม่ทรงมองเห็นช่องที่ใครจะท้วงติงได้ทั้งในเรื่องศีลสมาธิและปัญญา ทรงเป็นตัวอย่างอันดีแก่พุทธสาวกทุกหมู่เหล่า ในสมัยปัจจุบันเรามักได้ยินเสียงบ่นเรื่องทุจริตและความอยุติธรรมในสังคมแต่คนที่ชอบบ่นชอบว่าคนอื่นบางคน พอตนมีช่องมีโอกาสเข้าบ้างก็ทำทุจริตเหมือนกัน พอตนเป็นใหญ่ขึ้นมาก็ประกอบกรรมอยุติธรรมเหมือนกัน คนที่บ่นเรื่องทุจริตแล้วทุจริตเสียเองเมื่อมีโอกาสนั้นไม่ควรบ่นไม่ควรพูดอีกต่อไปเพราะตนก็ไม่ได้ดีกว่าเขาเหล่านั้น ฝึกตนเองยังไม่ได้ปราบตนเองยังไม่ได้จะฝึกคนอื่นและปราบคนอื่นได้อย่างไร ทหารที่ยังฝึกตนเองในแบบทหารไม่ได้จะฝึกทหารอื่นได้อย่างไรเบื้องแรกจึงควรฝึกฝนอบรมตนเองเสียก่อน โดยปกติการสอนผู้อื่นนั้นง่ายกว่าการทำเองการสอนให้คนอื่นละกิเลสย่อมง่ายกว่าการละเอง ด้วยเหตุนี้เราจะเห็นว่านักสอนนักพูดนั้นมีมากแต่คนที่จะสามารถปฏิบัติตนได้อย่างที่สอนอย่างที่พูดมีน้อย สาวกทั้งหลายจึงมักอ้างศาสดาอยู่เนืองนิดว่าพระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นอย่างนี้ บุคคลผู้มีใจเป็นธรรมเมื่อติเตียนผู้อื่นในการกระทำอย่างใดก็ไม่ควรทำอย่างนั้น ติเตียนกรรมอันใดไม่ควรทำกรรมอันนั้น แบบที่ว่าจงทำอย่างที่ฉันพูดแต่อย่าทำอย่างที่ฉันทำนั้น ไม่เอาคืออย่าเอามาใช้ไม่มีใครเขาเห็นดียกย่อง ผู้มีปัญญาเมื่อฝึกตนเองได้แล้วก็ควรตั้งจิตเมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่น ช่วยฝึกผู้อื่นด้วยอย่างที่พระบรมศาสดาเคยทรงกระทำมา อย่างไรก็ตามท่านว่าตนเองนั้นฝึกได้ยากตนเองนั้นดื้อและคอยให้อภัยตนเองอย่างไม่รู้สิ้นสุด ให้อภัยในสิ่งที่ไม่ยอมให้อภัยผู้อื่น ถ้าคนอื่นทำก็เห็นเป็นผิดมากแต่พอตนเองทำอย่างนั้นเข้าบ้างก็คอยหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองช่วยตัวเอง ตนของตนฝึกยากเพราะอย่างนี้เพราะคอยอคติเข้าข้างตนเองไม่ยอมลงโทษตนเองอย่างที่ต้องการลงโทษผู้อื่น ใครมีใจเป็นธรรมติเตียนเองในสิ่งอันควรติ ย่อมปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้น พระศาสดาจึงตรัสว่า อัตนาโจดยัตตานัง ปฏิมังเสตะมัตนา โซอัตตะคุตโตสติมาสุขังภิกขุ วิหาหิสิ แปลว่า ภิกษุโจทตนด้วยตนเองพิจารณาตนด้วยตน ภิกษุผู้มีสติคุ้มครองตนได้แล้วย่อมอยู่เป็นสุขดังนี้ รวมความว่าทรงสอนให้เป็นโจทก์จำเลยและผู้พิพากษาด้วยตนเอง บุคคลผู้มีหิริโอตตัปปะย่อมมีความละอายที่จะให้ใครมาโจทก์และพิพากษาตน แต่จะเป็นอย่างนั้นได้ก็ต้องปกครองตนเองได้ หลักความจริงมีอยู่ว่าคนปกครองตนเองไม่ได้ย่อมถูกปกครอง คนปกครองตนเองได้จึงได้รับเกียรติให้ปกครองผู้อื่น การฝึกตนเป็นกิจของบัณฑิตเป็นกิจที่พระศาสดาทรงสรรเสริญถึงกับทรงยกย่องว่าประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์ ดันโตเซโทมนุเสสุเท่ากับในหมู่มนุษย์เดียวกันผู้ฝึกตนแล้วประเสริฐที่สุดบัณฑิตย่อมฝึกตนอัตตานังดมยันติปัณฑิตา การฝึกตนย่อมทำให้ผู้ฝึกดีขึ้นไปเป็นขั้นๆจนถึงขั้นสุดท้ายคือฝึกตนให้พ้นจากความหวั่นไหวในโลกธรรม อะไรเกิดขึ้นก็เพียงสักแต่ว่าเกิดไม่ให้ใจถูกครอบงำด้วยลาภยศสรรเสริญสุขหรือเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาทุกข์ บรรลุถึงความเป็นบัณฑิตที่แท้จริงเป็นมหาบุรุษมหาปราชญ์ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่วัดเชตวันทรงปรารภพระติสสะผู้ทำความเพียรมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องมีว่าพระติสสะนั้นเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้วพาภิกษุประมาณ500รูปไปจำพรรษาในป่ากล่าวสอนภิกษุเหล่านั้นอยู่ว่า ท่านทั้งหลาย เรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาผู้ยังทรงพระชนอยู่แล้วจงเป็นผู้ไม่ประมาทบำเพ็ญสมณธรรมเถิด ดังนี้แล้วตัวท่านเองไปนอน ภิกษุเหล่านั้นจงกรมในปฐมยามแล้วเข้าสู่ที่พักในมัชฌิมยาม พระติสสะตื่นขึ้นจึงไปยังสำนักของภิกษุเหล่านั้นเตือนว่า พวกท่านมานอนกันอย่างนี้หรือจงลุกขึ้นไปทำสมณธรรมเถิด ว่าแล้วตัวท่านเองก็ไปนอน พวกภิกษุจงกรมในมัชฌิมยามแล้วเข้าไปสู่ที่พักในปัจฉิมยาม พระเถระตื่นขึ้นตอนนั้นแล้วไปยังที่อยู่ของภิกษุทั้งหลายเตือนให้บำเพ็ญสมณธรรมอีก ภิกษุเหล่านั้นออกจากที่ แล้วจงกรมตลอดปัจฉิมยามส่วนพระติสสะกลับไปนอนจนรุ่ง เมื่อท่านทำอยู่อย่างนี้เนืองนิดภิกษุทั้งหลายก็ไม่อาจทำการสาธยายหรือสมณธรรมใดๆได้ ไม่อาจพักผ่อนได้ในกาลอันควรจิตก็ฟุ้งซ่านไม่สามารถให้ดิ่งลงในสมาธิ ภิกษุเหล่านั้นปรารภว่าอาจารย์ของพวกเรามีความเพียรเหลือเกิน พวกเราจะคอยดูท่าน เมื่อคอยจับอยู่ ได้เห็นกิริยาของพระเถระนั้นแล้วจึงกล่าวกันว่า ท่านทั้งหลายพวกเราฉิบหายเสียแล้ว อาจารย์ของพวกเราร้องไปเปล่าๆไม่มีแก่นสารอะไรในคำพูดของท่านและในชีวิตท่าน เพราะความเป็นอยู่อย่างลำบากเกินไปภิกษุเหล่านั้นจึงไม่อาจยังคุณวิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้นได้ เมื่อออกพรรษาแล้วชวนกันไปเฝ้าพระศาสดาเมื่อพระพุทธองค์ตรัสถามถึงเรื่องการบำเพ็ญสมณธรรมจึงกราบทูลเรื่องของพระติสสะผู้อาจารย์ให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุติสสะนั้นทำอันตรายแก่ผู้เธอในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ แม้ในอดีตกาลก็ได้ทำมาแล้วเหมือนกันเมื่อภิกษุเหล่านั้นทูลอ้อนวอนจึงทรงนำอากาละระวะกุกกุตชาดกมาแสดงใจความว่า ไก่ตัวนี้เติบโตขึ้นในสำนักของผู้มิใช่มารดาบิดา มิได้อยู่ในสกุลของอาจารย์จึงมิได้รู้จักการที่ควรขันหรือไม่ควรขัน พระศาสดาตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุเมื่อจะสอนคนอื่นพึงฝึกตนด้วยดีเสียก่อน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า บุคคลสอนผู้อื่นอย่างไรควรทำตนอย่างนั้นฝึกตนดีแล้วจึงค่อยฝึกผู้อื่นเพราะตนเองฝึกได้ยาก มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น จบเทศนาภิกษุทั้ง500รูปได้บรรลุอรหัตผล